ศึกษาให้ดี เจอแบบนี้จ่ายทันที 1,000 บาท
สวัสดีครับ ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ช่องรับซื้อเหรียญเข้าแล้วก็ จำหน่ายขายออกอย่างที่ FC หรือว่าผู้ติดตามช่องของป.ปลานั้นได้รู้จัก กัน อยู่แล้วนะฮะ สำหรับใครที่เข้ามาติดตามช่องของป.ปลาใหม่ๆก็พยายามนะพยายาม ถ้าหากอยากรู้ว่าช่องป.ปลานั้นรับซื้อเหรียญกี่ชนิดราคาแล้วก็มีเหรียญอะไรปีอะไรพศอะไรกันบ้างก็ เข้ามาศึกษาก่อนนะฮะเข้ามาศึกษาก่อนแล้วก็จะได้ไป หาเหรียญค้นเหรียญกันแล้วก็ลองมาขายกับช่องของป.ปลาดูนะฮะ ก็ นับจากวันแรกๆมาถึงวันนี้ก็ มีเพิ่มชนิดราคามาหลายเหรียญพอสมควรนะฮะก็ลองไปศึกษาดูนะฮะ ศึกษาให้ดีก่อนฮะแล้วจะได้รู้ว่า เหรียญแบบไหนขายกันได้เนาะอย่างเช่นคลิปนี้ฮะ ป.ปลาจะมาประกาศรับซื้อ เหรียญเอาเป็นว่าเหรียญตัวอย่างก่อนเนาะเหรียญตัวอย่างที่มาทำให้ดูนะฮะ ป.ปลาจะมาประกาศรับซื้อเหรียญ5 บาท เริ่มราคากัน เริ่มต้นเนี่ยท่านผู้ชมเอากันตั้งแต่ ราคา200 300จนไปถึง500 บาท แล้วสูงสุดฮะสูงสุดในคลิปนี้รับซื้อเหรียญ5 บาท ไปจนถึง 1,000 บาทกันเลยทีเดียว ลองดูท่านผู้ชมลองไปศึกษาดูเนาะอ่ะ แน่นอนฮะเหรียญที่ก่อนที่จะมีราคาขึ้นถึง 1,000 บาทเนี่ย หายากแน่นอนแล้วหายากแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูกันฮะ เดี๋ยวเราดูปะปลาวางไว้อย่างนี้เลยเนาะ ลองไปค้นดูนะท่านผู้ชมฮะดูคลิปจบแล้วลองไปค้นดูแล้วก็แนะนำให้ดูคลิปให้จบนะฮะ ดูคลิปให้จบนะฮะคลิปนี้ขอแล้วกันเนาะดูให้จบท่านผู้ชมฮะเหรียญทั้ง3เหรียญนี้นั้นเป็นเหรียญ ตัวอย่างฮะ เราเริ่ม ให้ดูกันก่อนเลยว่า เหรียญ5 บาทเหรียญนี้เป็นเหรียญเดี๋ยวปาปาซูมภาพเข้ามาใกล้ๆนิดนึงนะฮะโอเคนะฮะชื่อ เหรียญกลางท่านผู้ชมเป็นเหรียญปกติธรรมดาฮะ เราพลิกกลับมาว่าเหรียญปกติธรรมดานั้นเป็นรูปแบบไหน ก็คือเป็นรูปแบบ พระเศียร สลับหรือเรียกกัน เราชาวบ้านว่าพระเศียรกลับนั่นเอง ท่านผู้ชมฮะเหรียญพระเศียรกลับนะฮะ เขาเป็นเหรียญปกติธรรมดาฮะไม่ว่าจะเป็นปีอะไรพศอะไรเอาตัวอย่างแค่5 บาทก่อนเนาะไม่ว่าจะเป็นพศอะไรฮะถ้าเป็นพระเศียรกลับอย่างนี้นะฮะ พระเศียรกลับอย่างนี้ ถือว่าเป็นเหรียญปกติธรรมดานะฮะถ้าหากไม่เป็นเหรียญที่นักสะสมนิยมเล่นหาก็ไม่มีราคาอะไรนะฮะก็ถือว่าเป็นเหรียญปกติธรรมดาใช้จ่ายกันได้เลยดูอีกรอบเนาะ สำหรับเหรียญปกติธรรมดา ศีรษะตั้งขึ้นนะฮะแล้วเราก็พลิกมา เราจะเห็นว่าด้านก้อยนั้นทิ่มหัวลงนะฮะ โอเคนะฮะลองมาตั้งด้านก้อย แล้วลองพลิกกลับมา ก็จะเห็นว่าสลับด้านโป้ลงล่างฉะนั้นเหรียญนี้เป็นเหรียญปกติธรรมดา เราตัดออกไปเลยนะฮะตัดออกไปก่อน แต่ถ้าใครนะฮะ เจอเหรียญแบบนี้นะฮะ คืออยู่ในกลุ่มของเหรียญปั๊มผิดพลาดนะฮะ เหรียญนี้เป็นเหรียญปั๊มผิดพลาดที่ทางช่องประปานั้นได้ประกาศรับซื้อในราคาเหรียญละ500 บาท สำหรับเหรียญหมุนเวียนนะท่านผู้ชม เอากันตรงเหรียญหมุนเวียนก่อนเนาะถ้าใครมีเหรียญอื่นๆเหรียญโบราณเนี่ยก็ค่อยว่ากันใหม่อย่างเช่นเหรียญที่เลิกผลิตไปแล้วอย่างยกตัวอย่างเหรียญนี้อ่ะถ้าอย่างนี้ราคาสูงขึ้นไปอีกหน่อย โอเคฮะงั้นเรามาดูเหรียญนี้เลยเนาะเหรียญนี้เป็นเหรียญในรูปแบบปั๊มผิดพลาด ที่ปาปาเคยทำคลิปแล้วล่ะนะ อ่ะท่านผู้ชมดูนะฮะ ปั๊มผิดพลาดยังไงฮะ เราดูนะฮะปาปาจะกลับเหรียญนะฮะดูให้ดีนะฮะปาปาจะกลับเหรียญนะฮะ ชืบ นี่ท่านผู้ชมเป็นเหรียญพระเศียรตรงนะฮะ เรามีตัวอย่างรูปแบบ พระเศียรตรง ชนิดราคา5 บาทเราก็เลยเลือก5 บาทที่จะมาทำตัวอย่างในคลิปนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวปาปาลองดึงแบบนี้ขึ้นมานะยกแบบนี้ขึ้นมา แนะนำให้ตั้งด้านก้อยขึ้นกันท่านผู้ชมตั้งด้านก้อยขึ้นแล้วก็ลองหมุนดูฮะเราจะรู้ว่าทางด้านพระเศียรนั้นเอียงขวางหรือว่าตรง อันนี้เป็นพระเศียรตรงฮะตั้งด้านก้อยขึ้นนะฮะแล้วก็ลองหมุนเหรียญของท่านดู ชืบ เป็นไงท่านผู้ชมเหรียญนี้เป็นเหรียญในรูปแบบปั๊มผิดพลาดนะฮะปั๊มผิดพลาด เหรียญนี้ใครที่มีนะฮะรูปแบบนี้ก็ลองส่งรูปเข้ามาทางไลน์นะฮะปอปาให้ราคาเหรียญละ500 บาทประมาณนี้นะฮะ500 บาท นี่คือรูปแบบของพระเศียรตรงนะฮะแต่ถ้าท่านตั้งด้านก้อยมาแล้วนะฮะ ลองพลิกมา อ่ะถ้าเกิดว่าขวางอย่างนี้นะฮะ ปอปาให้เหรียญละอุ๊ยท่านผู้ชมหล่นฮะ ถ้าขวางอย่างนี้นะฮะไม่ว่าจะขวางลวงนี้หรือว่า ขวางลวงนี้นะซ้ายหรือขวาก็ได้ขอให้เป็นขวางเป๊ะนะฮะปอปาก็ยินดีจ่ายเหรียญละ200 บาทนะฮะเอาง่ายๆว่า ถ้าเป็นปีทั่วไปนะท่านผู้ชมเหรียญ5 บาททั่วไปเนี่ย ถ้าเป็นพระพลิกออกมาแล้วปื๊ดเป็นพระเศียรขวางอย่างนี้ ปอปาจ่ายเหรียญละ200 บาทแต่ถ้าพลิกด้านก้อยมาแล้วเป็นแบบนี้ปอปาจ่ายเหรียญละ500 บาททันทีฮะโอเคนะฮะ คราวนี้เรามาดูว่า พระเศียร ตรง แบบไหนปีไหนพศไหนที่ปอปาจ่ายถึงเหรียญละ 1,000 บาทฮะเรามาดูกันฮะ ก็ ไม่ยากท่านผู้ชม <coughs> คิดว่าแฟนๆรายการดูปั๊บก็จะพอรู้เลยท่านผู้ชมฮะนี่คืออีกเหรียญหนึ่งนะฮะ ที่ปอปาจะนำมาประกาศรับซื้อสูงถึงเหรียญละ 1,000 บาทฮะถ้าเป็นรูปแบบพระเศียรตรงเหมือนเหรียญนี้นะฮะ โอเคฮะดูแล้วเข้าใจไหมฮะก็อาจจะงงเนาะอาจจะงงๆท่านผู้ชมฮะ เราประกาศรับซื้อกันตรงนี้เลยนะฮะ นี่คือ เหรียญ5 บาทหมุนเวียนปีพศ 2546 นะฮะ ปีพศ 2546 เนี่ย ปกติธรรมดาปอปาก็รับซื้ออยู่แล้วปัจจุบันวันนี้ก็จะเล่นหากันซื้อขายเหรียญที่ผ่านใช้ก็จะอยู่ราวๆเหรียญละ ไม่น่าจะเกิน500 บาท450 บาท400 บาทลงมาถึง300เลยทีเดียวถ้าหากเหรียญของท่านเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้ค่อนข้างยับเยินท่านผู้ชม เอาง่ายๆว่าเราสมมุติแล้วก็จริงเลยนะว่าปอปารับซื้อเหรียญ5 บาทปีพศ 2546 เป็นเหรียญตัวติดหายากอันดับที่2จำนวนการผลิตก็อยู่ที่ราวๆ 182,000 เหรียญใครที่มีฮะหากเป็นปีพศ 2546 ธรรมดาเนี่ย <coughs> ปอปารับซื้อเหรียญหนึ่งก็อยู่ที่ราวๆ 300-400 ถ้าสวยๆก็ว่ากันไปเกินนั้นนะฮะ กิ๊บๆเลยก็น่าจะโดน สวยๆหน่อยก็อาจจะถึงบอกตรงนะฮะอาจจะถึง500นะฮะปอปาก็ซื้อขายตามสภาพนะสำหรับเหรียญที่ มีราคาซื้อขายค่อนข้างสูงเราดูตามสภาพเนาะเอาละท่านผู้ชมใครที่มีเหรียญ5 บาทปีพศ 2546 ที่ปอปาได้หยิบยกขึ้นมาเห็นอยู่นี้นั้น ปอปารับซื้อปี 46 ธรรมดาเนี่ยราคาเหรียญละ400 บาท ขึ้นไปประมาณนั้นนะฮะ300-400 บาทขึ้นไป พูดผิดไม่ได้เลยฮะพูดผิดไม่ได้เรื่องราคาเนี่ยท่านผู้ชมงั้นเอาเป็นว่า300 บาท ขึ้นไป โอเคนะฮะแต่ถ้าเหรียญของท่านเป็นเหรียญ5 บาทปีพศ 2546 ท่านผู้ชมฮะ พลิกมานะฮะเกิดปี 46 ของท่านเนี่ยเป็นพระเศียรขวางไม่ว่าจะขวางซ้าย ขวางขวาขวางซ้ายขวางขวาก็แล้วแต่นะฮะ ถ้าปี 46 ของท่านปั๊มผิดพลาดปอปาจ่ายเหรียญละ500 บาทฮะโทษทีท่านผู้ชม400ปอปาจ่ายเหรียญละ ประมาณเอาให้ถึง600 ถึง 700 บาทเลยนะถ้าเป็นพระเศียรขวางปี46นะฮะ ปอปาให้เหรียญละ600 ถึง 700 บาทนะฮะลองดูนะฮะดูตามสภาพผิวนะฮะ แต่ถ้าปี46ของท่านนะฮะ พลิกมาแล้วนะฮะ เป็นพระเศียรตรงอย่างนี้ เป็นพระเศียรตรงแบบนี้นะฮะปอปายินดีจ่ายเหรียญละ 1,000 บาทนะฮะ ก็ทบตัวพอดีเนาะก็ต้องเข้าใจท่านผู้ชมเนาะถ้าเป็นอย่างนี้นะฮะถ้าเป็นเหรียญปกติธรรมดาเนี่ยปีทั่วไปนะสำหรับเหรียญ5 บาทหมุนเวียนนะฮะ เราตั้งด้านก้อยขึ้นดีกว่าเนาะอยากให้ผู้ชมเห็นแบบความชัดเจน คือด้านก้อยเนี่ยจะดูง่ายเข้าใจง่ายนะครับ ถ้าเป็นเหรียญ5 บาทธรรมดาปีปกติธรรมดาเนี่ย ท่านพลิกมานะฮะ พลิกมาแล้วเป็นพระเศียรตรงนะฮะ ปอปาจ่ายเหรียญละ500 บาท โอเคนะฮะจ่ายเหรียญละ500 บาท แต่ถ้าเป็นปี46นะฮะปี46พลิกมานะฮะ พลิกมาแล้วเป็นพระเศียรตรงนะฮะต้องเป็นพระเศียรตรงเท่านั้นนะฮะปอปายินดีจ่ายเหรียญละ 1,000 บาท โหท่านผู้ชมฮะ ได้อีก1เท่าตัวเลยนะฮะจากเหรียญละ400เนี่ยกลายเป็นเหรียญละ 1,000 บาท ลองดูนะฮะใครที่พบเจอ ก็ลองไปค้นดูนะฮะศึกษาดูให้ดีนะฮะ ศึกษาดูให้ดี เอาให้ดูอีกเราทำให้ดูกันอีกรอบนะเพราะความเข้าใจแล้วใครที่ดูแล้วยังไม่เข้าใจปอปาแนะนำให้ไปดูคลิปของปอปาอีกรอบหรือไม่ก็ต้องดูให้จนเข้าใจท่านผู้ชมฮะจะได้ไม่มีปัญหานะฮะ ถ้าเป็นเหรียญ5 บาทปกติธรรมดา เราพูดถึงพระเศียรตรงกันเลยดีกว่าเนาะถ้ามีขวางก็ว่ากันใหม่ดีกว่าเดี๋ยวแฟนรายการจะสับสน เป็นเหรียญ5 บาทปกติธรรมดาพลิกมาฮะ เป็นพระเศียรตรง ปอปาจ่าย500 บาท แต่ถ้าเป็นเหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2546 นะฮะ ซึ่งราคาเดิมก็รับซื้อเหรียญละ 300-400 ถึง 500 บาทอยู่แล้วประมาณนั้นนะฮะพลิกมาฮะพลิกมาแล้ว เหรียญของท่านอยู่ในรูปแบบพระเศียรตรงเช่นเดียวกันกับเหรียญนี้นะฮะ เช่นเดียวกันกับเหรียญนี้นะฮะ เหรียญนี้ ปอปายินดีจ่ายฮะสำหรับ5 บาทปีพ.ศ. 2546 ราคาสูงถึง 1,000 บาท สูงสุดนะฮะ 1,000 บาทหลังจากนั้นก็มาดูตามสภาพกันอีกทีหนึ่งนะฮะ แน่นอนฮะ 1,000 บาทนี่ราคาสูงสุดหมายความว่าเหรียญนั้นจะต้องกิ๊บกิ๊บนะฮะท่านผู้ชมประมาณนั้นนะฮะแต่ถ้าเป็นเหรียญผ่านใช้ราคาก็ถอยลงมาเรื่อยๆนะฮะ เราบอกกันว่ารับซื้อ5 บาทปี46รูปแบบพระเศียรตรง ราคาสวยกิ๊บกิ๊บ เหรียญละ 1,000 บาท แต่ถ้าสภาพผ่านใช้งานแล้วก็มาดูอีกทีนึงฮะอาจจะเป็น900 800 700อะไรก็ว่ากันไปจนกว่าจะมาถึง ในราคาที่ป.ปลาตั้งไว้เนาะประมาณนี้นะใครที่มีเหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2546 เหรียญปกติธรรมดาสลับด้านนะฮะป.ปลาก็จ่ายอยู่แล้วนะฮะเหรียญละ400 บาท300 บาท400 บาทปกติธรรมดาแบบนี้นะสลับด้านนะฮะ แต่ถ้าเหรียญ5 บาทปี46ของท่านเหรียญ5 บาทปี46ของท่านเนี่ยพลิกมาแล้วกลับเป็น พระเศียรขวาง ป.ปลาก็ยินดีจ่ายอยู่แล้วนะฮะ เหรียญละ ตกประมาณ600 ถึง 700 บาทตามสภาพนะฮะแต่ถ้าพลิกมาแล้วเป็นพระเศียรตรงป.ปลายินดีจ่ายเหรียญละ 1,000 บาท ก็ไปศึกษาดูให้ดีนะฮะศึกษากันก่อนเนาะ ศึกษาให้ดีศึกษากันก่อนฮะจะได้มีความเข้าใจเยอะๆจะได้รู้ว่าช่องของป.ปลานั้นรับซื้อเหรียญ5 บาท ปี46ราคา 1,000 บาทนั้นต้องเป็นในรูปแบบใดทิศทางใดขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะฮะขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์อาจจะล่าช้านิดนึง ขอบอกทางคลิปนี้ว่าป.ปลานั้นอาจจะล่าช้าในการตอบกลับ ตอบคอมเมนต์นะฮะที่แฟนรายการเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยแล้วก็ขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญที่ส่งมาให้กับช่องของป.ปลาแล้วก็ขอบคุณผู้ติดตามขอบคุณสำหรับผู้มาแบ่งปันเหรียญจากช่องของป.ปลา คลิปหน้าพบเจอกันใหม่ฮะคลิปนี้ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ